เดี๋ยวผมพาไปดูอะไร พอดีขี่รถออกมาทำธุระนะครับ เห็นอะไรไม่รู้แป๊บๆข้างหน้าเดี๋ยวพาไปดู แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะดูไลฟ์สดผมอยู่หรือเปล่า อ่าเข้าเข้ามาแล้วแชร์เลยครับแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อน เข้ามาแล้วแชร์ไปก่อนนะ อ่าใครเข้ามาแล้วแชร์ไปก่อน พอดีผมขี่รถมาทำธุระนะครับ ก็ เห็นเขายืนทำอะไรกันไม่รู้ ยืนกันตรงแยกแต่ทางแยกเป็นเป็นทางแยกนะ ก็เห็นเห็นเปิดไฟแวบๆแวบๆอยู่นะฮะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันไหนที่ขี่ผ่านเขาก็จะเรียก เรียกตรวจเรียกค้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอให้เขาเรียก คนเยอะๆก่อน อ่ะโอเค ไปได้ สามแยก ไม่ต้องไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีกลวยใดๆทั้งสิ้น มาถึงก็จอดเป่าได้เลยนะครับ เป็นของสน.พระโขนงครับ ทะเบียนรถ ศูนย์ เจ็ดห้าสองแปดนะครับ เป็นจราจรของสน.พระโขนงนะครับ ก็มีหมายเลขหมวกหกหกสามเจ็ดหนึ่งท่าน หกสามเจ็ดหนึ่งท่านแล้วก็ หกหกหนึ่งสี่อีกหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็มี สัญญาบัตรคนหนึ่งนะฮะ มีตำรวจทั้งหมดห้านายนะครับสน.พระโขนง เดี๋ยวผมไปสอบถามให้ อันนี้หมายเลขหมวก หมายเลขหมวกไม่ชัดเจนครับ อันนี้หมายเลขหมวกหกศูนย์สอง หกศูนย์สองห้านะครับ สน.พระโขนงครับ ก็ดูดูวิธีการปฏิบัตินะฮะ อ่ามันไม่มีป้ายไม่มีกลวยนะครับ เป็นสามแยก ก็ยืนนี่คนนึง นั่นคนนึง แล้วก็เอารถมาเปิดไฟแล้วก็ยืนดักนะครับ ก็คือใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็จะเรียกสุ่มกันทุกคนนะฮะ อยากให้ดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่นะ เดี๋ยวผมจะไปถามท่านสัญญาบัตรนะครับ ท่านร้อยตำรวจเอก
ครับพี่
ครับผมท่านท่านอันนี้จุดอะไรครับผม
อันนี้ออกตรวจครับพี่
ออกตรวจ
ใช่ครับ
ออกตรวจแล้วแล้วแล้วท่านมายืนดักเรียกเป่าแอลกอฮอล์อย่างนี้เหรอครับ
อ๋ออันนี้ออกตรวจออกตรวจป้องกันเหตุครับป้องกันเหตุแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีวัยรุ่นขับมาถ้าทางรถสายรถอะไร
ครับ
เราก็เรียกตรวจได้ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยครับรถอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เรียกตรวจถ้าสมมติด่านเนี่ยเราก็จะเรียกตรวจบัตรประชาชนไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มี
ด่านไม่มีครับด่านไม่มีด่านไม่มีครับ ด่านไม่มี
ครับไม่มีครับเราตรวจ
การที่ การที่ท่านจะมาจะมาเรียกอย่างเงี้ยนะครับ
เราดูวัยรุ่น
ผมว่ามันสุ่มเสี่ยงนะดูสิ ท่านไปยืนดักตรงหัวโค้งหัวมุมเงี้ย
เราดูวัยรุ่นครับเราดูวัยรุ่นว่าที่ในซอยเนี้ยมันจะมีคนแจ้งตลอดเลยวัยรุ่นขับไปแล้วก็ไปเฉี่ยวบ้านเขา
ครับผม ครับ ครับผม
บ้านเขาพังเขาก็ไปแจ้งความ
ครับ
ก็เลยต้องมาอย่างนี้
อ๋อมาอย่างนี้
นะครับ ใช่
ใครใครสงสัยคือเรียกมาตรวจปัสสาวะเรียกมาตรวจอะไรเนี่ยเขาเรียกตรวจอะไรนะตรวจแอลกอฮอล์
ใช่ครับถ้าใส่สายมา
ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดผมถามว่าท่านมาตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยท่านมั่นใจไหมว่าท่านจะไม่โดนโควิดท่านมั่นใจไหม
อะไรนะครับ
ช่วงนี้มันช่วงโควิด
อ๋อเราป้องกันอยู่แล้ว
โอ้ยเป่าแอลกอฮอล์มันไม่มีป้องกันหรอกท่าน
ครับนี่นี่ไง
เนี่ยเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยผม
กลางซอยเนี่ย
เนี่ยผมถามว่าป้องกันยังไงเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยอ่ะผมถามผมถามท่านหน่อย
นี่ไงเราตัวเราเนี่ยนะครับ
ตัวเราแต่ท่านให้เขาเป่าเนี่ยมันกันอันกันโควิดตรงไหนฮะ
โอ้ทุกทุกอันทุกใหม่ทุกอันครับ
อ่ะผมจะให้ดูเนี่ยวิธีการเป่าแอลกอฮอล์นะฮะ
ใหม่ใหม่ทุกอันใหม่ทุกอัน
แล้ววิ แล้วแบบนะครับระเบียบแบบแผนที่ ท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุดบอกเนี่ย วิธีการจะตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับมันมีมาตรการหนึ่งสองสาม แต่ท่านมาทำเนี่ยว่ามันไม่ถูกระเบียบนะ นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยว
อันนี้เราเน้นอันนี้เราเน้น
ผมขอทราบชื่อหน่อย
ครับ
ท่านโอปอ
ใช่ครับ
โนนโนนอะไรนนทขันธ์
ใช่ครับใช่ครับ
ร้อยเอกโอปอนนทขันธ์สน.พระโขนงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำหนังสือไปนะครับ ท่านรองพระโขนงหรือว่าผู้กำกับพระโขนง มีท่านหนึ่งเคยบอกผมว่าถ้าเคยเห็นถ้าเห็นเจ้าหน้าที่พระโขนงไปตั้งจุดตรวจจุดสกัดท่านจะให้สองพันนะ สำหรับผมนี่ผมว่าผมได้เป็นหมื่นแล้วนะท่านนะท่านเตรียมเงินจ่ายผมด้วย นะครับ ก็ดูวิธีการปฏิบัตินะฮะ ระเบียบการเป่าแอลกอฮอล์นะฮะหนึ่งจะต้องมี จุดคัดกรองหรือว่าจุดแยกต่างหากนะครับสองในการตรวจวัดเนี่ยนะครับจะต้องมี จุดหรือจะมีแบบแผนอะไรต่างๆแต่นี่คือท่านเอารถมาจอดหนึ่งคันนะ แล้วก็ยืนคนละมุมไฟฉายคนละอันนะ ยืนคนละมุมไฟฉายคนละอันฮะ สน.พระโขนง ท่านบอกมาระงับเหตุนะครับ ช่วยจำหมายเลขหมวกให้ผมด้วยนะผมจะได้ทำรายงานถูกพรุ่งนี้นะฮะ หกหกหนึ่งสี่ หกศูนย์สองห้าแล้วก็ร้อยเอกโอปอนะครับ แล้วก็หกหกสามเจ็ดนะครับ ช่วยจำรหัสหมวกให้ผมด้วยนะผมจะได้ทำรายงานถูกว่ามีใครบ้างนะครับ มีเจ้าหน้าที่ประมาณห้านายนะครับ ห้านายห้านายออกปฏิบัติหน้าที่นะฮะ เมื่อกี้ประชาชนแจ้งผมมาว่าสี่หกไปตั้งตรงสามแยกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้หมายเลขหมวกไม่ชัดเจนนะฮะ หมายเลขหมวกไม่ชัดเจน สรุปแล้วก็เอาเอาเอาเท่าที่ผมเอ่อเอ่ยเอ่ยหมายเลขหมวกมานะ ว่ามีหมายเลขหมวกไหนบ้างใครจำได้ก็จำให้ผมหน่อยนะครับ หกศูนย์สองห้า หกหกหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็หกหกสามเจ็ดนะฮะอีกท่านหนึ่งหมายเลขหมวกไม่ชัดเจนนะฮะท่านนี้ ท่านนี้หมายเลขหมวกไม่ชัดเจนนะครับ ร้อยเอกโอปอเป็นผู้น่าจะเป็นหัวหน้าชุดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยทำหนังสือรายงานไปเนาะนะครับ ก็ฝากดูนะฮะอันนี้เป็นที่สถานที่นะ เมื่อกี้น่าจะมาชุดเดียวกับสี่หกนะฮะเลิกจากสี่หกมาก็แวะมานี่เลย เมื่อกี้ก็ยืนดักตรงนี้คนนึงยืนดักตรงนี้คนนึงนะฮะ แล้วก็สงสัยใครก็เรียกเป่าเรียกเป่านะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ มาตรการการเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยท่านสุวัสดิ์แจ้งยกสุดท่านก็บอกอยู่แล้วว่าหนึ่งสองสามมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะ พอดีเมื่อกี้ประชาชนแจ้งไปสี่หกไปตั้งตรงสี่แยกนะครับได้สักพักหนึ่ง น่าจะชุดเดียวกันนะ อ๋อสายไฟรถไฟอ่า สายเก่าเหรอ เห็นไหมฮะ พอเป่าปุ๊บได้หนึ่งคนก็จะไปได้หนึ่งคนก็จะไปนะครับ อันนี้ได้ผู้หน้าและผู้ต้องสงสัยไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ เอ่อ น่าจะเป็นแฟนเขาหรือเปล่า สี่ห้าหกอ๋อทั้งหมดหกนายห้าหกนาย จราจรสน.พระโขนงหกนายนะครับ หมายเลขหมวกนะตามนั้นนะหกนายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำหนังสืออสอบถามไปที่สน.แล้วกันเนาะนะฮะ อันนี้เป็นสน.พระโขนงนะเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก อันนี้เป็นทะเบียนรถ นะครับ ก็ตามนี้ฮะ ระงับเหตุระงับเหตุอีกแบบนึงไม่ใช่แบบนี้นะครับ ระงับเหตุอีกแบบนึง ระงับเหตุอีกแบบนึงไม่ใช่แบบนี้นะครับ ส่วนที่ส่วนที่มาทำนี่ทำอะไรผมไม่รู้หรอก ก็ได้ไปแล้วคนนึงนะครับได้ไปแล้วคนนึงก็ เลิกได้นะครับไปสน.ได้นะครับ เพราะว่าเขามีแบบแผนนะฮะว่า จะตั้งไม่นานนะตั้งประมาณสักห้านาทีสิบนาทีนะพอได้คนปุ๊บก็ไปเลยนะครับ อันนี้เป็น พฤติการของเจ้าหน้าที่สน.พระโขนงนะครับเขาทำกันแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์สดนะผมจะได้ผมจะขี่ตามไปอีกทีนึงนะครับ